ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้า วิ่ง Zoom Fly สี่นะครับ คู่ใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนฟังนะครับว่า Zoom Fly สี่ ตัวใหม่นี้นะครับ ความรู้สึกในการวิ่งเป็นอย่างไรนะครับ เหมาะกับคนออกกำลังกายแบบสมัครเล่นหรือมืออาชีพนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ไม่ใช่นักวิ่งมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปลองใส่นะครับ แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ารองเท้าวิ่ง Zoom Fly สี่ ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ความรู้สึกในการวิ่งเป็นอย่างไรนะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรอชมกันได้เลยนะครับสำหรับ Nike Zoom Fly สี่ ตัวนี้นะครับ